ที่มีการจับกุมคดีค้ามนุษย์ นะครับในพื้นที่ ของสภ.ห้วยปลิง เอกเอกศรีคำอ้ายนะครับตามลำดับลงมา พร้อมทีมงานสอบสวนของห้วยปลิงนำโดยผู้กำกับห้วยปลิง นะครับ รับเรื่อง ตามขั้นตอนนะครับ รับเรื่องส่งไป หลังจาก รับแจ้งเรื่องเด็กจากผู้นำท้องถิ่นแล้วเนี่ยก็ ไปตรวจสอบ พบเด็กอยู่ในสภาพที่ คุณภาพชีวิตไม่ดีนะครับ ซักถามประวัติความเป็นมา จนมีข้อสงสัยในการกระทำความผิด ก็ลงรายละเอียดทีนี้ก็พบการกระทำความผิด นะครับ จะมีผลต่อการติดตามจับกุมนะครับเดี๋ยวซึ่งมีการกระทำความผิด ค้ามนุษย์ โดย บังคับค้าประเวณีเด็กอายุ ไม่เกิน สิบแปด ปี ครับดูหลักฐาน
ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้รับทราบว่าเด็กดังกล่าวเนี่ยอยู่ใน ข่ายเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ นะครับ ก็เลยประสานงาน ทาง ท่านอัยการท่านทางจิตวิทยานักสงเคราะห์เพื่อทำการสอบสวนรับคดีเพื่อจะหาผู้กระทำผิดนะครับ แล้วก็จากคดีนี้เป็นการสืบสวนจับกุมโดยตำรวจโดยตรงนะครับ ในเชิงรุก และเราได้สั่งการผู้ใต้บัญชาในพื้นที่ ตรวจตานะครับ ผลปรากฏว่า ไอ้ได้ทำการสืบสวนแล้วปรากฏว่า จุดเกิดเหตุคือร้านคาราโอเกะซึ่งปัจจุบันเป็นร้านอาหารนะครับ และได้สืบทราบว่าเด็กดังกล่าวคนนี้ ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย คือพื้นเพเป็นเด็กที่ เร่ร่อนนะครับ บ้านแตกแยกนะทำครอบครัวมีปัญหา ครับ แล้วก็ จากนั้นก็ มามาพักอาศัยอยู่จุดเกิดเหตุนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่มาของการการค้ามนุษย์นะครับนะครับได้ทำการกระบวนการสอบสวนซึ่งก็ได้ได้ความว่า เป็นผู้กระทำผิด และจากนั้นได้ดำเนินการ ขอหมายทางศาลออกหมายจับ และจากนั้นก็ได้ดำเนินการจับกุม ตามข้อหาการค้ามนุษย์นะครับเด็กก็เกินสิบห้าปีนะครับ
อันนี้ก็ ให้การสงเคราะห์และคุ้มครองสวัสดิภาพตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กนะคะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกค่ะ หลังจากนั้นได้สอบข้อเท็จจริงนะคะเบื้องต้น ทราบว่าน้องเนี่ยอาศัยอยู่ในร้านอาหารแห่งนั้นนะคะแล้วก็ ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ในขณะที่อยู่ในร้านนะคะก็เคยมีเพศสัมพันธ์นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยตั้งประเด็นในเรื่องของการตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์เอาไว้ด้วยค่ะ
ด้วยเช่นกัน ถ้าหากว่าเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี แล้วก็ถึงแม้เด็กจะจง และเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ได้ส่งเด็กเข้าคุ้มครองสวัสดิ
ซึ่งเปิดเป็นร้านขายส้มตำนะครับอยู่ริมทางนะครับ พบเด็กหญิงเอนะครับทำงานในร้านดังกล่าว ซึ่งสถานที่ทำงานดูแล้วไม่เหมาะสมนะครับไม่เหมาะสมก็เจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองก็ได้ ซักถามถึงรายละเอียดของเด็กดังกล่าวพบว่าอยู่ที่ร้านนะครับในตำแหน่งของเป็นพนักงานเสิร์ฟล้างจานทำทุกอย่างภายในร้านนะครับ แล้วก็ <coughs> หลังจากที่ พบ เด็กทำงานไม่เหมาะสมนะครับในสถานที่ดังกล่าวก็ได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาแล้วก็ได้นำตัวเด็กนะครับนำตัวเด็กส่ง สถานสถานบ้านบ้านพักเด็กและครอบครัวนะครับจังหวัดสงขลานะครับนำตัวเด็กไปอยู่ที่บ้านพักเด็กครอบครัวและส่งที่จังหวัดสงขลานะครับ